สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายเฮาทุกผู้ทุกคนนะครับผมกลับมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิม เช่นเคยนะครับผมอยู่ไฮ่อยู่นา Channel นะครับผม สวัสดีกันวันเสาร์ที่ 13 นะครับผมเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นะครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องนะครับผมมาชมบรรยากาศของ ร้านอาหารนะครับผมร้านหนึ่งชื่อว่าสุขใจคาเฟ่นะครับผม บรรยากาศดีหลายนะครับผมพิกัดนะครับตั้งอยู่ ตำบลนาภู อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับผม อยู่ห่างจากตัวจังหวัดก็ประมาณ 30 โลนะครับผม ก็บรรยากาศก็ค่อนข้างดีนะครับผมมีทางเดิน ไม้ไผ่นะครับผมแล้วก็มีซุ้มไว้สำหรับนั่งพักผ่อนนั่งจิบกาแฟนะครับผมสำหรับ พี่น้องที่กายไปกายมานะครับ จั่งใดก็อย่าลืมแวะ มา ชิมกาแฟนะครับผมกาแฟก็รสชาติก็ ดีอยู่ครับผม ฝากกดติดตามนะครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นำด้วยนะครับผม